สวัสดีค่ะ คุณส้มนะคะ
สวัสดีค่ะพี่จอย
วันนี้คุณส้ม ค่ะ คุณส้ม มีเคสอะไรมาเล่าเรื่อง ตื่นเต้นตื่นเต้นให้เราฟังบ้างคะ
มีค่ะ Product ตัวใหม่ของเราเลยตัวนี้ Comet Coffee ตัวนี้เล
อ๋อตัว coffee ที่เป็นอ๋อค่ะ
ย
เป็นไงบ้างกินเองหรือว่าเป็นใครกินเอ่ย
โอเค คือตั้งแต่เรานำเสนอ Product ตัวนี้เนี่ยค่ะ ส้มก็พยายามโพสต์ลงในเพจใน
ค่ะ
story อะไรในของตัวเองมาเรื่อยๆ
อืม
จนมีพี่คนนึงเนี่ยเขาแบบทัก inbox มาหาเรา
ค่ะ
แล้วถามว่ามันคืออะไร มันช่วยลดน้ำหนักได้ไหมประเด็นของเขาเขาถามมาเลยว่า
อืม
ตัวนี้เนี่ยช่วยลดน้ำหนักเขาได้หรือเปล่า คำถามแรกเลยเขาพุ่งเป้ามาเลย
อืม ค่ะ
แล้วก็บอกว่า
ค่ะ
ช่วยได้ เพราะว่ามีทั้งแบบว่าสารสกัดจากกระบองเพชรแล้วก็ถั่วขาว
อ๋อ
สารสกัดจากถั่วขาวนะช่วยเรื่อง
ค่ะ
ควบคุมน้ำหนักได้ดี
อืม
ก็อธิบายเข้าไปเขาอธิบายไปไม่ถึง10 นาทีนะส้มว่านะเพราะส้มคุยกับเขาก็แป๊บเดียวเขาตัดสินใจสั่งส้มเลย8
ค่ะ
กล่อง
โอ้ก็กินได้
ใช่
กินได้กี่เดือนเดือนสองเดือนเดือน
คือประมาณ2 เดือนใช่แต่ว่ามันหมดก่อน
อ๋อประมาณสองเดือน
<laughs> หมดก่อน2 เดือนคืออย่างนี้ค่ะคือพี่อ่ะเขาทำงานสนามบินซึ่งมันต้องใส่ยูนิฟอร์มพอสนามบินอ่ะมันไปไม่ได้มันต้อง
อืม ค่ะ
work from home ยูนิฟอร์มไม่ได้ใส่
อ๋อ อ๋อ
<laughs> มันก็เลยเกิดการแบบว่ามีผลข้างเคียงกับร่างกายเนอะร่างกายเราแบบว่าไม่ได้ออกสูงออกข้าง
อืม อ๋อ
<laughs> เขาก็เลยว่าเออแกฉันไม่ไหวแล้วว่าฉันต้องการตัวช่วยก็ทักมาว่าเออเนี่ยพี่ไม่ไหวแล้วจริงๆยังแซวเขาอยู่เลยว่ายูนิฟอร์มพี่อ่ะไม่มีรุ่นยางยืดนะมันเป็นรุ่นพอดีตัวฉะนั้นเนี่ยพี่ต้องจัดการเรื่องสุขภาพแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีเรื่องน้ำหนักให้ดีเลยอะไรอย่างนี้ก็คุยกัน
อ๋อ อืม ค่ะ อืม อืม
เสร็จแล้วปุ๊บพอสั่งไป8 กล่องสั่งเมื่อ20 ตุลาค่ะ
ค่ะ
21 ตุลาเขาโทรมาไอ้ขอโทษ21 พฤศจิกาเขาโทรมาหาส้มแค่1 เดือนเองเขาบอกว่าแก4
ค่ะ
กิโลฉันหายไปจาก67เหลือ63แล้วก็แบบใช่
อืม คำถามต่อไปคือกินยังไงคะ <laughs> นี่คือสิ่งที่อยากรู้มาก
เนี่ยค่ะประเด็นคือถ้าวันไหนที่เขาต้องเข้าสนามบินก็อาจจะเหลือแค่วันละ1
ค่ะ
ซองเนื่องจากว่า
อ๋อ
ความไม่สะดวกในการที่จะ
ชง
ไปชงหรืออะไรแต่ว่าเขาจะมีเป็นแก้วส่วนตัวของเขาซึ่งบางทีถ้ายุ่งมากๆก็อาจจะลืมกินแต่ประเด็นคือเขาต้องมี1
อืม ค่ะ
แก้วของเขาอะในวันที่ทำงานส่วนวันที่ work from home เนี่ยก็จะเป็น2
อืม
ซองก็คือเช้า1 ซองและเย็น1
อืม
ซอง ขอโทษบ่ายเช้า1 ซองบ่าย1 ซอง
บ่ายอ๋อช่วงบ่าย
ใช่ใช่ค่ะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่มันเป็น afternoon tea เขาก็จะเปลี่ยนเป็นกาแฟตัว coffee ตัว coffee ของเรา
อ๋อเปลี่ยนจากกาแฟปกติที่เขากินซึ่งไม่รู้ว่าเขากินปกติเขากินอะไรพอทราบไหมคะ
Comet Coffee ของเรา แล้วแต่อารมณ์เขาบางทีก็อเมริกาโน่บางทีก็เอสเปรสโซ่
อืมซึ่งเอสเปรสโซ่ก็จะมีทั้ง
มีนม
เต็มเลยอ๋อมีนมมีนม่ข้นอะไรเต็มแน่นไปหมดเลยซึ่งก็เปลี่ยนแคลมันก็สูงอันนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนมากินตัวนี้แทนตอนช่วง
ใช ใช่ ใช่
afternoon tea เนาะช่วงบ่ายๆกำลังง่วง
ใช่ค่ะ แล้วเสียงเขาตื่นเต้นมากแล้วเขาก็เลยบอกเลยว่าเออเนี่ยแกฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าแค่1 เดือนกับ4กิโลที่หายไปแล้วตอนเนี้ยยูนิฟอร์มกลับมาใส่ได้โดยที่แบบ
อ๋อ
ไม่อึดอัด
อื
ไม่อึดอัดเหมือนแต่ก่อนไม่อึดอัดเหมือนตอนก่อนอ่อนเหมือนแต่ก่อนแล้วรู้สึกว่าเออ
ม
happy ขึ้นแล้วก็บอกว่าเออฉันเชื่อแล้วแหละว่าของแกดีจริง <chuckles>
อ่า ก็คือเหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายอะไรแต่ว่าแค่ปรับเปลี่ยนไปแทนกาแฟเดิมที่เขากินอร่อยอร่อยเนาะที่แบบอาจจะ
อ่า
ข้นมันอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
โอเค ใช่ค่ะ คือเนื่องจากว่าด้วยความที่ทำงานสนามบินแล้วมันเป็น roster แบบ24 ชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยการลดน้ำหนักแบบ
อืม
IF ที่มันต้องเป็น routine 12 ชั่วโมง 18 ชั่วโมงมันยากสำหรับเขา
ค่ะค่ะ อืม
หรืออย่างบางทีเนี่ยเลิกงานแล้วจะไปวิ่งมันก็ไม่ได้ มันเลิกเที่ยงคืนแล้วสวนก็ปิด
อ๋อ
จะวิ่งลูกก็ตั้ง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 ไปเดี๋ยวคุณแม่ก็ตื่น ก็เลยแบบ
อืม
ทุกอย่างมัน
โอ้โห
ทุกอย่างมันจำกัดไปหมด เขาก็เลยมาปรึกษาเบื้องหลัง inbox มาเบื้องหลังอะค่ะ
อ๋อนี่ก็คือแบบคือพยายามจะหาทางออกกำลังกายแล้วแต่ว่ามีปัจจัยทุกอย่างเพราะว่าด้วยงานที่เนาะ24 ชั่วโมงใช่ไหมคะสนามบินงานสนามบินอืม
ใช่ ใช่ค่ะใช่ถ้าอย่าง work from home อย่างเงี้ยเขาก็ต้องอาจจะลำบากนิดนึงตรงที่แบบอะโควิดนะเนอะสวนก็ปิดฟิตเนสก็ปิด อะไรนะคะจะไปแบบว่าใส่หน้ากากแล้วไปวิ่งแค่หน้าปากซอยมันก็ลำบากแล้วเราไม่รู้ว่าจะโดนหมาไล่วิ่งกัดหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้อีก
อืม อืมอืมก็เลยมาคุมเรื่องอาหารมาคุมเรื่องตัวนี้แทนแคลอรี่ในเรื่องของการกินเนาะก็ช่วยได้เยอะนะคะ4
คือทุกอย่าง ใช่ค่ะ ใช่
กิโลสำหรับผู้หญิงที่กำลังอึดอัดเนี่ยมันก็โล่งไปเลย
บอกนิดนึงว่าพี่เขาอายุ48แล้วค่ะ
<laughs> อ๋อแล้วเขาไม่ได้กินแบบหมายถึงว่าเขาใช้ชีวิตปกติเลยแล้วก็กินแค่ตัวกาแฟเสริมเข้าไป
ฉะนั้นเนี่ย ทุกอย่างเขาทำ
แทน ตัวกาแฟอืม
ใช่คืออาหารของเขาจะเป็นปกติเพียงแต่ว่าที่เปลี่ยนไปคือกาแฟ Coffee ของเรานี่เองค่ะ
อืม นะคะ48 แล้วนะคะยังสามารถ firm เข้ามาอีกได้นะคะแล้วก็ทำให้ยูนิฟอร์มก็ไม่มีปัญหากับการทำงานด้วยถือว่าช่วยชีวิตได้เยอะมากๆเลยนะคะโหนี่ถือว่าเป็นเขาเรียกว่า
<chuckles>
คือเขาเรียกว่าเป็นเคสที่เห็นผลจริงๆเนาะแล้วส้มกินเองด้วยไหมคะ มีทานเองมีทานกาแฟมะทานเองด้วยใช่ไหมคะ
ส้มทานเองด้วยค่ะ ทานแค่วันละซองค่ะ
แล้วโปรตีนหมายถึงว่าตัวกาแฟนี้มันมีอะไรที่พิเศษกว่ากาแฟทั่วไปบ้างคะที่แบบคุณส้มนำเสนอเพื่อนไปเนี่ย
อ๋อโอเค
อธิบายคร่าวๆให้หน่อย
อย่างแรก ได้ค่ะอย่างแรกเลยก็คือบอกเขาว่าตรงเนี้ยเราการันตีในส่วนผสมที่เป็นออร์แกนิก มีสารสกัดจากถั่วลันเตาสีทองมาจากถั่วอินคาให้เขามั่นใจได้เลยว่าตรงเนี้ยไม่มีนม
อืม อืม อื
ฉะนั้นเนี่ย
อืม
ในส่วนผสมที่ทุกอย่างมาจากออร์แกนิกมาหมายถึงว่ามาจาก ผลิตภัณฑ์จากพืชเป็นวีแกนใช่เป็นวีแกนจากพืชตรงนี้นะฉะนั้นเนี่ยให้เขามั่นใจได้เลยว่าจะไม่มีการแพ้พวกแลคโตสแพ้นมแพ้อะไรอย่างนี้แน่นอน
คือเราเคลมว่าเป็นวีแกนใช่ไหมคะหมายถึงว่าพืช อืม อ๋อ
นะคะแล้วก็
แล้วก็กินได้
ใช่แล้วพอบอกเขาว่าเป็นสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยก็ให้มั่นใจในเรื่องการบล็อกและ burn ได้เป็นอย่างดี
อ่าบอกได้ burn แป้งเนาะในกลุ่มของแป้งก็คือช่วยได้ดีนะคะอย่างน้อยก็มีตัวช่วยบ้าง
อ่า ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะมีตัวช่วยบ้างนะคะโหเป็นเคสที่ตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ4กิโลใน1เดือนกับ
Comet Coffee ค่ะ
Comet Coffee ค่ะขอบคุณคุณส้มมากๆค่ะ
ยินดีค่ะขอบ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.